เอ๊ะ สีตา นอนท่าหยังนี่ลูก ฮะ นอนท่าหยัง ใกล้ออกไปนี่ ใกล้ออกไปนี่ ฮะ
มีเลี้ยงกันหมดมั้ง
ฮะ
เลี้ยงเอาไว้มึง
เลี้ยงเอา
เออ
เขาก็อยู่นำ
ฮะ
ก็กินข้าวนำซุมื้อเด้
เออ เลี้ยงเอาไว้มึง
มันเฮ็ด มันเป็นหยังนี่ล่ะ เฝ้าบ้านดีๆ ตัวนี้ดิ มันหนามันนอนน่ะ สำบายคัก สวัสดีค่ะก่อน เร็วๆ เร็วๆ กี่ตัวเนี่ย จักตัวเนาะนี่ในท้องนี่ฮะ